อันเนี้ยกฎ3ข้อ ข้อแรก ถ้าอยู่นิ่ง มีถ้าแรงลัพธ์เท่ากับ0จะอยู่นิ่ง ข้อ2แรงเท่ากับมวลคูณความเร่ง ข้อ3แรง กิริยาเท่ากับปฏิกิริยาก็คือซ้ายเท่ากับขวา ประมาณนี้ ฮันนี่ทำข้อ1ให้หน่อยสิคะลูก อ๋อ อันนี้ทำไปละ แรงพยุง อันนี้ แรงพยุงก็ออกนะ
ค่ะ
หนูดูหน้านี้หน่อยสิ ฮันนี่โอเคไหม
โอเคค่ะ
เรียงลำดับจุดในบีเกอร์ที่มีความดันจากของเหลวมากไปน้อยให้หน่อยค่ะ
A B C ค่ะ
มากไปน้อย โอเคค่ะ จากลึกไปหาตื้นถูกละค่ะ ข้อ2ดืดเรียงลำดับระยะการพุ่งของน้ำเรียงจากไกลที่สุดไปหา จากไกลที่สุดไปหาใกล้ที่สุด การพุ่ง
A B C ค่ะ
ถัดมาข้อ3เมื่อปล่อยวัตถุ หน้า ข้อ3ปล่อยวัตถุของเหลวดังภาพอันเนี้ยข้อ3อะ ยังไงข้อ มันเขียนไม่ได้แป๊บเดียวนะคะลูก ขอ
ค่ะ
เดี๋ยวเขียนไม่ได้ ครูน่าจะไอ้นี่อยู่นะ ปิดการอยู่กับนึง ไหนวะ การตั้งค่าอยู่ไหนไม่รู้ ได้แล้ว ข้อ3 นี่ออกไม่หรอกจริงๆข้อ1ข้อ2อ่ะก็จะออก1ข้อแหละแล้วก็มาข้อ3เมื่อปล่อยวัตถุลงในของเหลวนี้ออกแน่ๆวัตถุจะถูกแรงจากของเหลวกระทำทุกทิศทางถ้าแรงดันเท่ากับ10แรงดันลงเป็น5แรงดันข้าง7แรงพยุงจากของเหลวที่กระทำต่อวัตถุนี้เท่ากับกี่นิวตัน
เย่ ห้าค่ะ
ถัดมาข้อ เอ้ยหน้า16ใช่ไหม ถ้ามวลของวัตถุเท่ากับ10น้ำหนักวัตถุเท่ากับเท่าไหร่ มวลเป็น10
ไม่รู้ค่ะ
ใช่โลเท่ากับ mg เนาะ เดี๋ยวดูให้นะ มวลคูณความเร่งแล้วแต่ น้ำหนักก็คือ mg อะค่ะ มวลคือ 10 เนาะ g ก็คือ 9.8 หรือ 10 แล้วแต่นะคะ หนูเอามวลคูณกับค่าแรงโน้มถ่วงโลกนะลูก มวลคูณแรงโน้มถ่วงโลก mg นะคะ ถ้าออกคำนวณ โลเท่ากับ mg เอา 10 คูณ 9.8 ตอบ 98 วัตถุจะลอยหรือจม
จมค่ะ
ถัดมาข้อนี่ไง มวล mg แรงพยุง หน้า 17 ปึ๊บอะคิมิดิสหลักของอะคิมิดิสนะคะ ก้อนหินก้อนหนึ่งถูกปล่อยให้จมลงน้ำพบว่าน้ำล้นออกมา 10 เซน ปริมาตรครึ่งก้อนของก้อนหินเท่ากับเท่าไหร่ ปริมาตรน้ำที่ล้นเท่ากับปริมาตรวัตถุที่จม ปริมาตรน้ำที่ล้นเท่ากับปริมาตรของวัตถุที่จม หลักอะคิมิดิสนะคะ อะคิมิดิสเป็นอุปกรณ์หนึ่งฮันนี่รู้แล้วใช่ไหมคะลูก หนูรู้จักอันนี้ไหมคะ เอาไว้คนสมัยก่อน เอาไว้ชั่งตวงวัดนะคะลูก
ค่ะ
อ่าฮะ งั้นข้อหนึ่งหนูทำได้ไหมคะลูก นี่นะ
เหมือนอาคิมิดิสน่าจะไม่ได้ออกนะคะเพราะว่าครูที่โรงเรียนเขาไม่ได้สอนเลยอะค่ะ
ถ้ามัน ถ้าเกิดง่ายๆเลยก็คือว่าน้ำล้นออกมาเท่าไหร่ ปริมาตรก็จะออกมาเท่านั้นนะคะลูก ปริมาณน้ำที่ล้นเท่ากับปริมาณวัตถุที่จม เผื่อ ถ้าอาจจะไม่ออกก็ได้เนาะ งั้นคุณครูไปนี่เลยนะคะเนาะ อันนี้อาจจะเยอะไปโอ้แต่แรงเสียดทานน่าจะออกหน้า20ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง ไปหน้า20เลยนะคะหนูรอครูแป๊บหนึ่งนะ หน้า20
เออ
โอเค ครูหาที่มัน เฉลยละเอียดแบบ หน้า20โอเค ดืดๆอันนี้ คำนวณกันดีกว่าหน้า21ค่ะลูก ออกแรงผลักวัตถุก้อนหนึ่งด้วยแรง20แต่วัตถุไม่เคลื่อนที่แสดงว่าวัตถุมีแรงเสียดทานเท่าไหร่เป็นแรงเสียดทานชนิดใด ไม่เคลื่อนที่ เรียกว่าอะไรคะถ้าวัตถุไม่เคลื่อนที่
แรงเสียดทานสถิต20นิวตันค่ะ
ถูกค่ะ ถัดมาข้อ2มวล10เคลื่อนที่ด้วยความเร็วถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับ 0.2 วัตถุมีน้ำหนักกี่นิวตัน
20เหรอคะ
ถ้าวัด ถ้าสัมประสิทธิ์ความอ๋อ วัตถุมีน้ำหนักกี่นิวตัน ข้อ1ข้อ 2.3 แรงเสียดทานเท่ากับโอเค วัด น้ำหนักใช่ไหม มวล10แล้วก็ mg เหมือนกันค่ะ โอเคฮันนี่เดี๋ยวต่อเดี๋ยวมาเจอกันนะคะลูกค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูออกก่อนเดี๋ยว อันนี้หาย
ครูปิมคะดูในรูปที่หนูส่งไปในไลน์ได้ไหมคะ พอดีว่าหนูรู้สึกว่าแบบในไฟล์ที่ครูปิมติวให้หนูมันไม่ค่อยตรงเลยอะค่ะ
อือหือ การกระจัด ตึ๊ดตึ๊ดผลลัพธ์ ทิศทาง นิวตัน การวาด แรงกิริยา แรงกด ความดัน แรงพยุง โมเมนต์ ตึ๊ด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  สนามแรง แรงโน้มถ่วง ตึ๊ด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 สนามโน้มถ่วง ไอ้นี่น่าจะออกนะ จุดหมุน คาน โมเมนต์ โอ้ เข้าใจว่า น่า ปกติถ้าไปคำนวณ อันเนี้ยมันเป็นทฤเอ้ยชีตหนูอะมันเป็นทฤษฎี โอเค ขอรับโทรศัพท์แป๊บเดียวนะคะลูก ฮันนี่แป๊บหนึ่งนะคะอ่าฮะแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะ อุ๊ย โอเค โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ อือฮึเข้าใจว่าของหนูมันเป็นทฤษฎี แต่ถ้าข้อสอบออกน่าจะออกคำนวณนะ น่าจะมีสูตรเนี้ยค่ะลูกครูเข้าใจว่าน่าจะมี เพราะว่าแหละมันจะเอาไปใช้คำนวณหมดเลยค่ะลูก อย่างเช่นไอเนี่ย ถ้าเราออกแรงผลักแล้วดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ให้ฮันนี่ใช้ว่า น้ำหนักอะมวลเท่ากับ mg อ่าฮะน้ำหนักอะมวลเท่าเขาถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่หนูแค่เอามวลไปคูณ10นะ mg มวลก็คือ10คูณ10ได้100 อ่าฮะ ที่หนูส่งมามันเป็นทฤษฎีแต่เวลาถ้าเป็นฟิสิกส์อะมันจะเอาไปคำนวณหมดเลยถ้าเป็นคำนวณปุ๊บ ถ้าข้อสอบออกมาปุ๊บหนูแค่จับคูณ10นะเป็นพื้นฐานเลยน้ำหนักก็คือแค่เอามวลที่ให้มาคูณ10ข้อ2.1อ่ะฮันนี่เอามวลไปคูณ10นะอ่าฮะ ส่วนข้อ2.2กฎข้อใดของนิวตันถ้ามันมี mg เงี้ยหนูก็กฎข้อ2นะเพราะว่ามวลเท่ากับแรงคูณความเร่งอ่าฮะ กฎข้อ2อ่ะเนี่ยกฎข้อ2คือแรงคูณความเร่งนะคะลูก กฎนิวตันข้อ2อ่าฮะทุกอันมันเป็นทฤษฎีหมดเลยแต่ว่าเวลาถ้าเป็นฟิสิกส์อ่ะมันจะเอาไปคำนวณอ่าฮะครูเขาอาจจะสอนไม่ถึงอือฮะแต่เวลาข้อสอบออกยังไงต้องเอาไปคำนวณแน่ๆเลยเออฮะ มันอาจจะเร็วมากอะตอนสอนอะเพราะว่าเรื่องนี้มันเยอะ
แล้วครูพิมแบบว่าสอนตามในชีตหนูได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้ และเดี๋ยวหนูทำข้อ2.3แป๊บหนึ่ง2.3แรงเสียดทานทำยังไงคะลูก แรงเสียดทาน แรงเสียดทานเอามิวคูณไอ้นี่เลยนะ
เอา 10 คูณ0.2ป่ะคะ
เออฮะใช่ค่ะ ออกแรงผลักเอา 0.2
ได้สอง
อือฮึ งั้น ถ้าอย่างนี้เหรอ เออ ไอ้แรงไอ้การกระจัดหนูทำเป็นแล้วใช่ไหมะ การกระจัด การกระจัด
เป็นอยู่ค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะได้นะกฎของนิวตัน แล้วก็ใช้พีทาโกรัสนะคะลูกอันนี้ออกแน่ๆพีทาโกรัส แล้วก็มากิริยาปฏิกิริยาแรงเสียดทานสถิตเมื่อกี้เนาะอ๋อนี่ไงเพิ่มลดแรงเสียดทานอันนี้ก็ต้องท่องนะคะลูกว่าอันไหนเพิ่มลดเหมือนครั้งที่เคยสอนไปหน้านี้เนาะ
ค่ะ
ต้องออกแน่ๆเลยเพิ่มลดแรงเสียดทานอ่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ไอ้อันเมื่อกี้เนาะดันน้อยดันมากแล้วก็อุปกรณ์ เสร็จแล้วก็มาแรงพยุง แรงพยุง เดี๋ยวคุณเราก็มาเป็นคำนวณ คำนวณเดี๋ยวครูเอาชีตหนูแป๊บหนึ่งนะไป ใส่ในโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาลองเอาชีตหนูไปใส่ถามเขาว่า ขอข้อสอบประมาณ20ข้อแล้วกันแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะไฟล์ภาพเป็น
หนูมีที่มันเป็นไอ้นี่ไหมอะ PDF ไหมคะ เอ้ยที่มันรวมกันเลยอะมีเนาะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหาก่อน จ
มีแต่เป็นรูปอะค่ะ
ำได้ว่ามีหนูมีส่งมารอบหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ครูเมื่อกี้ครูเห็นนะที่หนูส่งมา
หนูมีแต่เป็นรูปนะคะอันนั้น
อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลา attach มัน attach ได้แค่สามไฟล์เองอะแป๊บหนึ่งนะ
ให้หนูทำเป็น PDF ให้ไหมคะ
เออคุณมากคุณอ๋อหนูเคยส่งให้ใช่ไหม
เดี๋ยวหนูทำเป็น PDF ให้ไหมคะ
ได้เลยค่ะแล้ว งั้นหนูทำให้หน่อยหน่อยนะคะเดี๋ยวเอาเข้าให้เลย
ได้ค่ะ
แล้วก็แป๊บเดียวก็น่าจะหาสร้างคำถามให้ได้นะ10หน้าเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หน้า
ก็เอานะคะ
ทำไมมันคุ้นจัง ใช่ไม่มีหรอก แรงเฉยๆไม่มีหรอก
ส่งไปแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะคะครูปิม
โอเค ได้อยู่นะแป๊บเดียวก็น่าจะได้ เดี๋ยวแป๊บนึง save ก่อน save ก่อน ไม่น่าเกิน5 นาทีแป๊บนึงนะอาจจะแป๊บเดียวอะ
เออ
คุณครูค่ะ คุณครูต้องดาวน์โหลดเข้า
มันได้ไหมคะ
อ๋อ พอดีถ้าเป็น iPad นะไม่ได้แต่ครูกำลังเข้าคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ
โอ้โห โอเคค่ะ
ได้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวชดเชยให้นะลูกก็คือ ก็ ใช่เพราะว่าคือหมายถึงว่า
5นาทีได้ไม่เป็นไรค่ะ
ได้นะไม่น่าจะเกิน ก็คือแค่โหลดให้ได้ปุ๊บแล้วก็ส่งเข้าโปรแกรมเลยแล้วก็เขาก็จะทำคำถามมาให้ เพียงพอดีคุณครูใช้โควตาหมดอะ <laughs> มันก็เลย มันก็ iPad ก็เลยใช้ไม่ได้แป๊บนึงนะ ฮันนี่ใช่ไหมฮันนี่ เออเจอ save ไฟล์เข้ากัน แล้วครูก็ต้องเข้า Chat GPT ได้แล้วเดี๋ยวกันนะคะ เขียนข้อสอบ เดี๋ยวตั้งมันก่อนนะ ครูจะบอกว่าสร้างจำนวนข้อสอบจำนวน30 20ข้อก่อนละกันเดี๋ยวค่อยเพิ่ม20ข้อทั้งทฤษฎีและคำนวณ ระหว่างรอเดี๋ยวไปก่อนก็ได้ ชาจง
ได้ไหมคะ
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ได้ป่าวะ จะได้ละค่ะ ตอนนี้ได้6ข้อ เอาไปก่อนนะ ไม่ได้มันไม่ชัด ได้15ข้อแล้วค่ะเดี๋ยว ทำเพิ่ม โอเค อันแรกง่ายมากเลยหนูตอบได้อยู่แล้วแหละ ข้อแรกค่ะตอบอะไรคะลูก
ระยะทางค่ะ
คอควายระยะทางใช่ค่ะ ถัดมาข้อ